สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว sirichart ช่องงาม นักศึกษาสาขาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับวันอาสาฬหบูชาค่ะ หากทุกท่านนึกถึงพระพุทธศาสนา ทุกท่านก็คงจะนึกถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา อันได้แก่ วันมาฆบูชา วันอัฐมีบูชา วันวิสาขบูชา แต่มีอีกหนึ่งวันที่เป็นวันสำคัญ คือวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมที่ตรัสรู้เป็นครั้งแรก จึงถือได้ว่าวันนี้เป็นวันที่ประกาศพระพุทธศาสนาให้แก่ชาวโลก ซึ่งเราจะทำความรู้จักกับวันอาสาฬหบูชากันให้มากขึ้นนะคะ
ความสำคัญในวันอาสาฬหบูชา หนึ่ง เป็นวันที่มีการประกาศศาสนาเป็นครั้งแรก สอง เป็นวันแรกที่พระบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรมจักร ประกาศสัจธรรม อันเป็นองค์แห่งพระสัมมาสัมโพธิญาณ สาม เป็นวันที่พระอริยสงฆ์สาวกองค์แรกบังเกิดขึ้นในโลก คือพระอัญญาโกณฑัญญะ ได้รับประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาในวันนั้น สี่ เป็นวันแรกที่บังเกิดสังฆรัตนะสมบูรณ์เป็นพระรัตนตรัย คือพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ พระสังฆรัตนะ เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในวันอาสาฬหบูชาในพระพุทธประวัติ หนึ่ง เป็นวันแรกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศพระพุทธศาสนา สอง เป็นวันแรกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และฤาษีโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วทูลขอบวช สาม เป็นวันแรกที่พระสงฆ์สาวกเกิดขึ้นในโลก คือฤาษีโกณฑัญญะได้บวชเป็นภิกษุด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา สี่ เป็นวันแรกที่มีพระรัตนตรัยครบบริบูรณ์ กิจกรรมที่พุทธศาสนิกชนพึงปฏิบัติในวันอาสาฬหบูชา การปฏิบัติตนสำหรับพระพุทธศาสนาในวันอาสาฬหบูชา โดยทั่วไป คือทำบุญ ตักบาตร รักษาศีล เวียนเทียน ฟังพระธรรมเทศนาหรือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และสวดมนต์ หลักธรรมในวันอาสาฬหบูชา มีหลักธรรมสำคัญสองประการคือ หนึ่ง มัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง เป็นข้อปฏิบัติที่เป็นกลาง ถูกต้อง และเหมาะสมที่จะให้บรรลุถึงจุดหมายได้ สอง อริยสัจสี่ แปลว่า ความจริงอันประเสริฐของอริยะ ซึ่งคือบุคคลที่ห่างไกลจากกิเลส
เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าวันอาสาฬหบูชามีความสำคัญต่อชาวพุทธอย่างไร และเราสามารถนำหลักธรรมไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ฉะนั้นเราควรเห็นถึงความสำคัญของศาสนา และช่วยกันส่งเสริมให้คนรุ่นหลังได้ทรงคุณค่าและอนุรักษ์ไว้ ขอบคุณที่ให้ความสนใจ แล้วพบกันในโอกาสต่อไป สวัสดีค่ะ